สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะแนวทางฮานอยก็มีออกอยู่นะคะพี่น้องจ๋า เอ่อเขาเป็น ฮานอยชดเชยนะคะใครชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะก็เทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะแอดมินก็ขออวยพร ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของแอดมินนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ทำธุรกิจหรือกิจการของตัวเองก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะถ้าทำงานก็ขอให้โบนัสขึ้นนะคะขอให้เงินเดือนขึ้นนะคะ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ให้ปัดออกจากปีที่แล้วนะคะปีนี้ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะพี่น้องจ๋า เราก็มาสรุปกันนะคะแนวทางฮานอยเฉพาะกิจนะคะสี่สามนะ หลุดไปนะคะส่วนล่างสองหนึ่งก็หลุดไปนะคะน้อยพิเศษสองหกก็หลุดไปนะคะ ล่างห้าศูนย์ก็เข้ามาตัวเน้นมาตัวชอบเข้าตัวเด่นนะคะ น้อยปกตินะคะเจ็ดเก้านะคะก็หลุดไปนะคะสี่ห้าก็มานะคะ มาชุดกันนะคะ น้อย วี ไอ พี สามเจ็ดนะคะก็หลุดไปหกศูนย์ ก็มานะคะหกศูนย์อยู่นี่นะคะสรุปแล้วแตกสามน้อยนะคะน้อยเฉพาะกิจเข้าล่างน้อยปกติมาล่างน้อย วี ไอ พี ก็ล่างนะคะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี มีห้า มีหนึ่ง มีเก้ามีศูนย์ มีสี่ แล้วก็มีสามนะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดเดเมนให้เด่นไปที่เจ็ดนะ เจ็ดกับหนึ่งนะคะ ตัวที่แอดมินเจาะมานะคะก็รู้สึกไม่เห็นหนึ่งเลยนะคะเงินลายพี่น้อง มีหกเก้า เก้าศูนย์ สี่ห้า ชุดกันนะคะก็จะเป็นสี่เก้า เจ็ดศูนย์ สองเก้า แล้วก็ หกหนึ่งนะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็ ข้างบนหมดเลยนะคะ เนาะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักฝากต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า